เอิญซื่อๆนี่แหละผมมีเวียก
โอ้
ไผว่าฟังเสียงเพลงมาเล่นกล่องเป็นขวัญใจของคนหนุ่ม
อืมอืม
บัดนี้สิฟังซุ้มพุทสิพาซุ้มพุทธเสาโอ๊ตปาก บ่แม่เนี่ยก็บ่ถือกูเหยียบปากเจ้าของทิมได้ปะ
เหยียบได้ปะ
เสียงแค่หลังจันจันเป็นสัญลักษณ์ของอีสานในรายการของหมอลำผู้ดังชมอย่าใจร้อนนะจ๊ะ
ว่าดีแท้
ไล่นี่เขาเอิ้นว่าไล่ แมงผู้ตอมดอกมันว่าล่ะ เอาไล่ลมพัดเผาจากบาท
โอ้ย
เอาไล่ซึนามิต่ำตึงนะลูก
โอ้ย
มันคือว่าคืนพ่อคือใส่ใจพวกเป้านั่นน่ะ
เอา เป่าเป่าไปมาหันละถือต้องแล้ว
คือมันมีตำตึกกันนะกุ้งพ่อ
แอนละตะเลนละเลเลน
โอ้ยสองโมงติ
โอ้จะโต๊ดออกให้
ว่ามันดึกแล้วบ่ทันดึกติ
ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกา
แปดนาฬิกาแม่งที่สองทุ่มเลย
แต่เราก็เคยฟังแต่วิทยุเนาะ
ที่สามทุ่มอยู่นี่ เอออ่ะมาฟังกันยกอ่อยอกคู่เอาผู้ใดก่อน
สึก
เอายูโรก่อนกันแล้วกันเอาเปิดไม่ผู้ใดลูก
ไม่ช้างไม่ช้าง
ไม่พี่ช้างไม่พี่ช้างนะครับมาฟังยูโร
ทีที ที ที ที
ล่ำก่อนยกอ่อยอกคู่
ล่ำเรือล่ำดีๆนะ
ลำบดีเป็นยัง
ล่ำบดีกูจับดูดหมดเลย โอ้ยละเนาะ
เอาไม้หนีจากยี่เบื่อคุณนะพอหลอด
โอ้ละเนาะ
สั่งผู้เฒ่างูนี่ได้เหรอ
ไม่ว่าจะพูดสักก่อนกันละกันครับผม โอละนอ
พูดหน่อยๆมาล่ำดีแม่มันแถวะ
โอ้ย
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
เอออย่าเอื้อนพระมาสัญญาณ
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์
ก่อนล่ำเขา
ทั้งคุณศีลคุณทานอยู่ในวัดในวา จงมาปกมาบังจงมากัง จงมา เหลี่ยม หมอลำ ไว้ โอละนอโอละนอ
โอ้ โอ้หลายเทียแท้
นวลนวล เอาละว่าจังสันละคุณแม่ละว่าสาธุเด้อข้าก็ย่อมือไหวเดือหัวทุนเจ็บพ่อใหญ่วิสองมือยกใส่เข่าวางไว้ระวังเสียน คุณพ่อแม่อยู่ล้อมเก่ากระบอมเหนือหัวคุณเดือพ่อคุณปานังทรณีและคุณสิงคุณท่านในลังมาหุ้มเก่าผู้ขาลำเลือเบา
โอ้ยปอบนี่แม่ เห็นแล้วกินบ่ได้อีหลี
หรือเบาแนวใดไก่แม่นสาธุเด้อคุณของพระญาแทนญาแต่ละผู้เบิ่นเอาหัวใจเลือนไหลคือรามย้ำละเขาทำเขากี่
เอา ฟ้อนไปบัด
เขากี่ก่อนดีเด็ดข้านี่ฉลาดหลอบลูกสิกันสู่บ่ถอยอยู่โลกผมพูนน้อยพูนน้อยสิขอต่อยมันเด็ดเด้อย่าแม่ให้ละมันใสคือเพชรส่องแสงละเพียงฟ้าลำละให้ดีขึ้นละปัญญาไว้ใส่ซองให้ละผู้ฟังได้ยองได้ยองให้ลำแล้วให้มวนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ ทุกที่พวกกะมองจองหัวอย่ามีกลัวคนใดเรื่องลำวันนี้เสียงละให้เดียลำแกงลำแกงพวกเขียนก่อนสอนวาดให้เป็นศาสตร์และเกี่ยวบ่มีโทษทำไปเรียนมาจบบอนน้อยบอนน้อยอาจารย์ไปมีเด็ดเด้อย่าแม่ลำละบ่ดีละมังละเป็นจังใดก็ลงผ่านสาธุเด้อคุณอาจารย์ผู้เขียนเต็ม
ตายแล้วบัดเมาแล้ว
แต่มาแนมน้ำกลุ่มบอนคุณละอาจารย์ใช้บุญ ใช้บุญให้มาปลุกจิตเก้าบัญญังบ่อยมวนดีบัญญังบ่อยมวนดีไป
ป้าโถเสียงตบมือสดๆให้กับน้องยูโรนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้ย
ไปเฮ้า
ว่าจะสิโดดขึ้น
อาจารย์ตันเอาดีๆเด้อ
ได้ยังมากิน
โอ้ยบอก
รับรับสิ่งรับยาวครับผม
บอกเจ้าของหัน
เออมายัง เออ
นี่ละจังหวะก่อนทีละพ่อ
ฝรั่งฝรั่งบอก
เอาจริง โอ้ย ไปกินเรายี่ห้อได้มากบัดนี้ ไปซ้ำเนี่ย
มามาฟังลำสิง มามาฟังลำสิงสวยจริงนะไปยอดพระทูสาวใดอยากไปเบคูสาวใดอยากไปเบคูมาคบกันดูกับไปหมอลำมาคบกันดูกับไปหมอลำ ฮาวานี ฮาวานีมาฟังลำสิงของจริงต้องยาวต้องยาวฟังเรื่องเล่าหมอลำสำดีสดีแท้สำใดฟังเด้อพ่อฟังเด้อแม่เด้อแม่ละขนางเรือมาเรือมาแล้วผสมความเบาคนเฮานี่ที่บ่ดีละก็ว่าบ่ดีก็บ่ละคนเออบ่ต่างกันเออ นี่แหละอีแม่เพิ่นว่าคนเพิ่นว่าคนนั่นละเป็นเฮานี่เป็นสัตว์หมู่ตละแบบปีกำการกาทำเดือละเป็นไผบ้านเนื้อไผบ้านอสวัสดีคนเลอันนินทากาลีเด้อจังที่เดือละเป็นทองงามทองงามอานันก็บ่เศร้าองค์พระพุทธเดือละเป็นท้าเจ้าท้าเจ้าละกูหลงทรงตาดว่าคาถาเดเทเตโลเกได้ที่โตฟังไว้ไปจุในโลกใต้โลกใต้โลกใต้บ่มีผลดอกแม่แม่นนั่นเด้อบ่มีไผผลให้ผลละคนเออบ่ต่างเปลี่ยน เอาเด้อแม่พ่อแต่เดือกพ่อแต่เดือกป้าพ่อสำนีฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 ละยาวยาวยาวละยาวยาวยาวละยาวยาวยาวเล่นนอนวนเอ้ย
ผมผมผม
พวกเขาฟังเด้อละแม่นเสียงอย่างพวกเขาฟังเด้อละแม่นเสียงปลาเสียงปลาในวังน้ำแข็งหางบัดฟ้าเด้อละแม่นตีตามตีตามระเบิงห้วยไปนาทีนี่แหละอีแม่ลูกเขามีลูกเขามีเด้อละแม่นไหลเล่าไหลเล่าเด้อละแม่นหลายเรื่องมีหลายเรื่องแต่เรื่องโศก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 เรื่องปวดเรื่องห้าเรื่องหมูหมูเด้อละแม่นมาหมามาหมาละนินทาบ่พูนเรื่องบ่ดียกสวยผู้อื่นผู้อื่นผู้อื่นบ่ได้นอพี่น้องเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยชะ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 เอิงเอ้ยเด้อแฟนเด้อเด้อแฟนเด้อเด้อแฟนเด้อละเด้อเด้อแฟนเด้อ ฮึบ
หามันหักนี่แม่เนาะ
ฮึบ เออ
ตายสักแม่ขารถบัดนี้ สาธุเป็นอีหลีได้ไหม
ขอเสียงกับผู้สดๆเลยครั
โอ้นี่บอกหมอลำเจ้าหมอลำเจ้า
บพี่น้องครับผม
หมอลำ
ตีนี่
แมน
เจ้ายังไม่เห็นหมอลำข่อย
เอาจะมีหมอลำอยู่ติ
เฮ้ย
โอ้
ใช่ล่ะ
ยหมอลำข่อยนี่เนี่ย
เอาในลาพอดีลงไปแต่งตัวลงไปแต่งหน้า
ไปแต่งตัว
ครับผมขอบพระคุณหลายครับ
ไปแต่งหน้า อาจจะได้ก็สอบเวลาเล่นเวลาแสดงแล้วนะครับอาจารย์นักดนตรีตอนนี้ไปพักกินข้าว
ขอเวลาจังหวัดหนึ่ง ขอเวลาจังหวัดหนึ่ง
ฮะ
นี่หมอลำผม
ใช่
ลำได้ทุกภาษา
โอ้ยถูกทำนอง
แบตเบิดแบตเบิดเปลี่ยนแบตจังหวัด
ทำนองมันธรรมดา
เออ
เอาทุกภาษา เอาจังสี่
ได้
ขออยากฟังแบบเจ๊ก
เจก
เจ๊กลำเจ๊กลำสิ่งไหม
เอา ว่าแบบเจกเว้ย บ่ได้สอยใส่บอกน้อยๆซองบอก โบกเดี๋ยวก็ยังส่งวิงวิงจังสี่ว่ะ แล้วเขาว่า เราฟรีกินได้บนมือ
เราเราซื้อเด้
บ่กินจักเทีย ตอดกินอย่างเดียว
อ่ะ อ่า นี่
ว่านี้อยู่เมียงจีนแต่เลี้ยวนี้มาอยู่เมียงไทยของใหญ่ว่าอยู่เมียงจีนหีใหญ่ว่าอยู่เมียงจีน
เนี่ย
อี อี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  อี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 ว่าปิงเจ๊กแล้วมาจากเมืองจีนแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วมาจากเมืองจีนจิงเป็กอัวก็กิงลาย
เออ
กิงไก่อัวก็กิงลีแต่ไม่มีหีอัวอยู่ไม่ลาย อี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  เอาดีๆเอาดีๆ
บ่เป็นใส่ไม้ใส่บนเวียนตายแต่แต่น้ำมันเดียว
เอา คนเรามันขาดบ่ได้ดอกผู้ใดขาดหีอะไรแน่เดี๋ยวเนี่ย ป้อนบ่หรอก
พ่อเพื่อรับรับกาฬสินธุ์จากฟังจังหวัดนี่แหละเดี๋ยวเจ้านายสิลงไปนั่นแหละแต่พี่น้องที่อยู่ภายนอกนอกรีบเบรกเร็วไว้เข้าสู่ภายในได้เลย
เอาซื้อเขามา
มันรับกัน
ฮะ
เด้อซื้อเขามาเด้อบัตรบ่อันคือเลขดอก
มันรับกันเลย
คือวัดบ่ค่อยสิมาง่ายที่สังกะสี
เอาบ่บ่เลิกไงติ
ขันท่านั้นบ่ดีทั้งนี้บ่มางเด้อสังกะสีสิบอกให้ตายแจ้ง
เอาแล้วน้องน้องกาฬสินธุ์ก็เป็นดี
เว้ยพระเอกเก่าเด้อนี่
เจ้าเนี่ย
เว้ยพระเอกสาวน้อยเป็นบัดแพงรุ่นบุกเบิก
โอ้ยอย่าว่าตัวเว้ย
โอ้ยโจยมนินทร์สมัติล้ำท่านข่อยเดี๋ยวนี้
เอาแม่นบ่ได้นี่
เว้ย
โอ้ยอยากฟังเลย
ว่าเก่าๆนี่ต้นนั่นน่ะ
อืมเอาทำนองกาฬสินธุ์เนี่ยเราฟังแน่
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ย
แช่นไหม
เพิ่นต้องรับจังซี่
เอาปอบเนี่ยก็จะมาเป่าแช่นเป็นแต่ใส่ลงหำกูจะบอก แล้วเวลานี้เด้อคุณพ่อ อุ้ยปั่นเทศยันมา
ฟังสิวายฟังหันว่าจังซี่
แล้วเวลานี้เด้อคุณพ่อ
เอาว่าดูหลอด
พ่อ
แค่นขี้นี่เขาต้องรับเสียงนี่
เออเอา
แล้วขอกราบขอบพระคุณผู้ทำบุญหนุนคำเอาหมอลำมาอยู่ทรง
โอ้ยโอ้ยไปยิ่งบานไปยิ่งบานนี้ไปหานอนบุญไป
ยัง เอาพระวันพระวันจะใส่เปิดประตูให้ ให้เจ๊จักบาทเนี่ย
เอามาหอดแล้วสิ
เอาสุดสุดแต่งตัวอยู่หันเอาออกพอได้
เอาติ
เออบอกพระวันในอยู่ใส่
แม่นบ่เอาบ่แม่นเฮาก็มาติ ได้ยินครับว่ามีผู้หญิงมาหับเนี่ย
ไป สูนี่ยากแต่น้ำหีน้ำไม่ยิ่งเนาะ ท่านว่าหมู่บ้านนี่เขาอยาไทยมาใส่แล้วกินกันจะแตกท้องไทยหรือไทยเลือง เอาบักละเป่าเป่าแค่หน่อยก็นี่เป่าอะไรบ่นั่นเอาดวงนั้นมันบักโยลู
ดวงนี้ มึงยูโร
เออนั่นละเอาดวงนี้มาให้มันเป่าบังดู กูอยู่พี่ โอ้มันมีตลกดีเนาะนี่เนาะ เอาเป่าเบิ่งดู
มึงมากูเป่าเป็นบ่เนี่ย
เป็น <laughs> เออเดี๋ยวมันจะแมน แล้วฝากไปถึงแฟนฟังผู้ค่อยเป็นแรงอยู่ เมืองสายเกียรติหลายประตูลอยเอ็ดพี่เด้อน้องเออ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 พี่ ขอบคุณครับ
เมืองสาเกตธานี
เติบจักบาทได้ดิ เมืองสายเจตธานี เมื่อเพชรบ้านแพงยังจือบันวันไปลองโอลำและสีสมเด็จเด้อเจวกมาดสามารถเมืองจัตุ อำเภอเมืองทั้งจังหารแต่ละงานบ่มีเว้น โอ้ยชาวลำดอกไว้ด้านเอาเงินมาให้ให้
เอาพี่น้อง พอกันกลุ่มปิดครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทสามวันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งตัวแต่งหน้าก็ได้ครับพี่น้องครับ
เอ้ย บ่ขึ้นบ่เชียงบ่ขึ้นมาเสี่ยวไม้เขาจะเม็ดเด้อเดี๋ยวนี้
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สวัสดีก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณที่บอกคำโฆษณาด้วยครับเด้อ
โอ้ยข้อยก็เขาก็ได้ยินนั่นทั้งลำทั้งเว้าดิเดี๋ยวนี้
ฝากช่องนี้ดันในฮอดแสน sub ด้วยครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เนี่ยนี่แม่
จากนี้ฮอดตีสี่สิได้จบเรียงบ่พอหลอด